สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ วันนี้ผมอยู่กับโต้งทีมมอเตอร์ทิปและอยู่กับ Seal ไฟว์ DM-i
ใช่ครับพี่
Super Hybrid คันนี้นะฮะอ่านะ
โอ้โห เรียกว่าสดสดร้อนร้อน
ก็ ต้องถือว่าเราคือนักข่าวกลุ่มแรกที่ได้ขับรถคันนี้นะครับ
ๆครับ
ทาง BYD เองก็ยังไม่ได้ทดลองขับนะฮะ
ครับ
คันนี้เป็น
อ่า
เครื่องยนต์ หนึ่ง พันห้าร้อยซีซี
ครับ
เป็นไฮบริดนะครับ Super Hybrid เทคโนโลยี DM-i ก็คือคันนี้เป็นพิเศษตรงที่มันเป็น
สามระบบ
PHEV อ่านะเป็น PHEV สามระบบมีอะไรบ้างครับ
มีไฟฟ้าล้วน
อ่าฮะ
มีไฮบริดเครื่องยนต์กับ อ่าไฟฟ้าทำงานร่วมกันเครื่องยนต์ล้วน
ครับผม นะครับ ก็คืออย่างนี้มันก็จะมี อี วี Mode
ครับ
นะโหมดการขับขี่นะมี อี วี Mode Series Mode Parallel Mode แล้วก็ Regeneration Mode
ใช่ครับพี่อ่า
นะนะครับ นี่คือรถยนต์พิกัด หนึ่งพันร้อยซีซี
ใช่ครับ
ซีดาน C segment ที่
ใช่
ที่ต้องบอกว่าไม่มีใครในตลาดนะ ที่เป็น Plug-in Hybrid นะฮะ
Plug-in Hybrid ใช่ต้องเรียกว่าการเปิดตัวครั้งนี้มันเหมือนกับ BYD เนี่ยเริ่มมีการปรับตัวให้เข้ากับตลาดเมืองไทย
ไฟฟ้าก็ลดลงไฟฟ้าก็ไม่ได้ลดลง
ฮะ ใช่ครับ
เพียงแต่ว่าเพิ่มลายผลิตที่เป็น
เขา ใช่
ไฮบริดขึ้นมาแล้วคันนี้ดันมาแบบ
ยังเป็นอีกหนึ่งทางเลือก
นะฮะนะฮะก็มาคันนี้เป็นประกอบในโรงงานบ้านเรานะครับ
อ่า ใช่ครับ
แบตเตอรี่ สิบแปดจุดสาม กิโลวัตต์อาว
ถือว่าเยอะมากพี่
ถือว่าใหญ่มากๆนะครับสำหรับสำหรับรถไซส์นี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ที่เป็น plug-in คือตอนนี้มาเหนือ
เหนือ
สเปคมาเหนือเลยนะครับก็ต้องดูว่าราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่
ใช่ ใช่อันนี้เป็นเพิ่มกลุ่มของเขาให้มันกว้างอีกขึ้นฮะ
นะฮะ อือฮึมาดูที่ตัวรถดีกว่าด้านหน้า
อ่า ใช่อู้
ด้านหน้านี่คือเป็นไฟที่แบบเขาจัดให้มันลากยาวซ้ายไปขวาเลยนะ
ครับ
นะ แล้วก็เป็นไฟแบบ Full แอล อี ดี ทั้งหน้าหลังเลยทั้ง
ใช่
มีชื่อไหมฮะ
มีครับไฟหน้าของเขาเนี่ยมันเป็นแบบ
ชื่อ
Full แอล อี ดี Starlight นี่
นี
่
และตัวกระจังเป็นไง ไฟหน้ากับกระจัง
โอ้โห
กระจังนี่ก็มีชื่ออีก
มีครับพี่อันนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันกระจังนี้ถ้าเกิดว่าสังเกตด้านข้างของเขาเนี่ยไอ้จุดขาวๆเนี่ยฮะเขาเรียกว่า
อือฮึ
dot matrix ฮะแล้วก็มีไฟ แอล อี ดี Light Bar ครับก็คือยาวๆสวยงามครับอันนี้คือ
ทั้งหน้าและหลังทั้งหน้าและหลังเป็นอย่างนี้นะ
ใช่
เป็นอย่างนี้เหมือนกันนะครับ
ใช่ จะต่อเนื่องครับก็คือมันจะไปรับกับไฟ Daytime Running Light ที่อยู่ตรงชุดไฟหน้า
มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคันด้วยนะครับนะจุดที่เป็น เนี่ยมันจะเห็น dot นี้เห็นไหม
ใช่ใช่เป็นจุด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 
เม็ดจุดนี้เห็นไหม นะฮะมันมีสองสีนะสีขาวกับสีบรอนซ์นะ
ใช่
นะฮะ
ผมว่าสวยนะ ดีไซน์ของเขาสวยสวยอะพี่
อ่า ใช่
อ่า ส่วนของล้ออลลอย
สิบเจ็ดนิ้วนะครับล้อแม็กขนาดสิบเจ็ดนิ้วนะฮะแล้วก็ที่สำคัญเลยอะคันนี้
ครับ
wheelbase อะระหว่างล้อหน้ากับล้อหลังอะ
เนี่ยเป็นสิ่งที่ผมสงสัยอยู่เหมือนกันว่าเขาจะจัดวางอยู่ในกลุ่มไหน B หรือว่า C
C segment ซีดาน C segment ซีดานแต่ว่ามันกินขึ้นไป
เหรอฮะ
เพราะว่าห้องโดยสารมันกว้างมากๆนะครับอันนี้มันขนาด
เหรอครับ
สองจุดเจ็ด อ่ะ
ใช่แล้ว
สอง พันเจ็ดร้อยสิบสี่
ใช่สิบแปดพี่
นะครับ สองพันเจ็ดร้อยสิบแปด นะครับก็ถือว่ามันทำให้ห้องโดยสารเนี่ยมันกว้างนะครับ
ใช่ก็ ใช่ภาษาชาวบ้านก็คือสองเมตรนะฮะ
สองเมตรเจ็ดสิบกว่านะนะฮะ
ใช่ ถือว่าใหญ่พอสมควรเลย
แล้วก็
นี่
ด้านหลังไฟท้ายก็สวยนะครับไฟท้ายที่ที่ด้านหลังนะ
ด้วย ใช่ ผมว่าสวยนะ เส้นสายด้านข้างของเขานี่ก็ พริ้วไหวพริ้วไหว
มีคลื่นคลื่นเขาบอกว่าโอ้ คลื่นทะเลนะฮะ
ราวกับคลื่นครับ ใช่ฮะ สวยงามครับ อันนี้ผมว่าดูดีเลยนะ เนี่ย เนี่ยครับภายนอกของเขาก็จะประมาณนี้ครับ มิติตัวรถของเขาก็อยู่ที่ยาว สี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบ ครับ ความกว้างก็อยู่ที่
ความกว้างหนึ่งเมตรแปดสิบ
ใช่ครับ
นะฮะ
ความสูง ground clearance ก็อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า
ก็สูงกว่าฟุตบาทเปิดประตูแล้วไม่โดนฟุตบาทนะครับนะฮะนะฮะ
ไม่โดนนะครับใช่
ก็ถือว่าได้อยู่นะคันนี้เป็นรถรูปทรงภายนอกนะสวยงามสวยงามไฟท้ายก็คล้ายๆกับด้านไฟหน้านะฮะแล้วไฟเลี้ยวนี่เป็นแบบ
ใช่ ใช่ ใช่
sequence นะครับวิ่งวิ่งฟิวฟิวฟิวเลย
ใช่ครับ sequential ด้านหลังฟิวฟิวฟิวนะ แล้วพี่โจมองแล้วเป็นไงบ้างครับพี่ ถ้าเกิดดีไซน์ครับ
ส่วนตัวนะผมว่าผมว่าดีไซน์อะไรอย่างเงี้ยตอนเนี้ย BYD เจาะกลุ่มตลาดได้ได้ดีมากๆและกลุ่มหนึ่งนะฮะแล้วตอนนี้ก็คือน่าสนใจตรงที่ว่าไซส์ขนาดเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันห้าร้อยซีซีแต่เป็น Plug-in Hybrid
ครับ
ไม่มีใครมีในกลุ่มนี้เพราะฉะนั้นตลาดตรงนี้เป็นตลาดที่ว่างแล้วก็โอกาสโตเลยโอกาสขายได้เยอะมีมาก
จะเรียกว่าเขาเป็นผู้บุกเบิกได้ไหมพี่
ก็ต่อไปก็ต้องมีถ้ามันดีต้องมีคนตาม
แต่ยังไงก็ตามผมว่านะ ด้วยระยะทางที่เขาเคลมมาเนี่ยครับ
ใช่ใช่ตรงนี้สำคัญนะฮะในในเรื่องของสมรรถนะการขับขี่เนี่ยเขาบอกว่าน้ำมันหนึ่งถังแล้วก็ไฟเต็ม
โอ้โห ใช่ ใช่ครับ
นะไฟเต็มเนี่ยสามารถวิ่งได้ทะลุ หนึ่งพัน กิโลเมตร
โอ้โห
และขณะเนี้ยตอนเนี้ยหน้าจอเราอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย กิโลเมตรนะ
ครับ
แล้วไฟเต็มเดี๋ยวเราจะขับไปอัมพวา
ครับ
แล้วจะดูว่า อี วี Mode เนี่ยจะไปได้ถึงไหน
อืม
นะฮะก็ขับคันนี้ BYD Seal ไฟว์
ครับ
DM-i อันนี้คือ Super Hybrid นะครับก็
ครับ
ขับมาเนี่ยผมออกจากบางนามานี่คือขับในโหมด อี วี นะฮะ
ไฟฟ้าล้วน
ใช่ต้องบอกว่ารถคันนี้เป็น เป็น PHEV นะฮะครับเป็น
ครับ
Plug-in Hybrid
ครับ
เครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี เนี่ย Plug-in Hybrid ขับในโหมด อี วี แบตเตอรี่เนี่ยเขาเคลมไว้ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร
ครับ
มาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี นะฮะ นี่ผมก็ออกมาก็ จากบางนานี่จะถึงอัมพวาอยู่แล้ว ตอนนี้ไฟเหลืออยู่ ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์
เดินทางมากี่กิโลแล้วครับพี่
เดินทางแต่คือตอนนี้ต้องบอกว่าเครื่องยนต์กับน้ำมันของของคันนี้คือมันจะได้ หน้าจอเนี่ยขึ้นว่าถ้าใช้เครื่องยนต์กับน้ำมันเนี่ยนะพันหนึ่งร้อยกิโล
โอ้โห
ตอนนี้ไอ้พันหนึ่งร้อยกิโลมันยังคาอยู่ที่พันหนึ่งร้อยกิโลนะ
เพราะเรายังไม่ได้ใช้เครื่อง
เพราะว่าเรายังไม่ได้ใช้เรายังไม่ได้แตะน้ำมันเลย
<laughs> ยังไม่ได้ใช้น้ำมันเลย
คือต้องบอกว่ามันประหยัดมากๆนะครับ เป็นรถที่ประหยัดมากๆ
ใช่
แล้วก็ ที่ประทับใจนะตรง
ครับ
ผม ใส่ Adaptive Cruise Control
อ่า
ซึ่งทำงานร่วมกันกับ Intelligent Cruise Control
ครับ ไอ ซี ซี อ่า
ใช่เอ ซี ซี ไอ ซี ซี
ครับ
สองโหมดนี้ทำงานร่วมกันขับมา ต้องบอกว่ามันเป็นเลเวลที่ไม่ใช่แบบเลเวลหนึ่ง ที่มีรถข้างหน้าแล้วกระทืบเบรกรถหัวทิ่มไม่ใช่ละ ตอนนี้นะ วิ่งมาใกล้ๆ ชะลอ ชะลอจนแบบรถหยุด แล้วไปต่อไม่มีกระชากเลยนุ่มนวลมาก
เนียนเนียนเลยใช่ไหมอ๋อ
ใช่ใช่เนียนมากเนียนมาก
เมื่อกี้ผมนั่งมาก็รู้สึกเหมือนกันว่า เวลาจะชะลอ เวลาจะเร่ง เวลาจะอะไรเนี่ย
มีรถเข้ามาตัดหน้า
ครับ
มันก็ไม่แบบเบรกหัวทิ่มนะ
ไม่หยุดเลย
มันจะเนียนๆค่อยๆนะ
ไม่ได้กดอ่า
อ่าดีดี อันนี้ต้องบอกว่าระบบนี้ดีมากๆ
อันนี้ดี
ใช้งาน
ครับ
ถ้าเดินทางออกนอกเมืองได้ใส่ ระบบนี้นะฮะ ทั้ง Adaptive Cruise Control แล้วก็ Intelligent Cruise Control
ครับ
ผมบอกเลยว่าคุณจะลดภาระในการขับขี่ที่แบบไม่เมื่อยล้าและปลอดภัยนะฮะ
อืม ใช่ เพราะตัวนี้ก็ยังมีตัวช่วย ทั้งแจ้งเตือนเมื่อรถออกนอกเลน
ใช่
แล้วก็ระบบ
ใช่ใช่
ช่วยประคองให้รถอยู่ในเลน แล้วดึงพวงมาลัยกลับเองด้วย
คือรถรถจะไม่ออกนอกเลนดึงพวงมาลัยกลับด้วย ระบบความปลอดภัยต่างๆ เนี่ย เป็นเลเวลที่สูงขึ้นนะ
ครับ
ใช้งานเนียนมากเนียนมากๆนะฮะ
อันนี้ที่ถึง สองจุดห้า ไหมพี่
ผมว่ามันน่าจะมากกว่าตอนนี้ล่าสุดนะที่เราเคยขับปีที่แล้วเนี่ยคือเป็นเลเวล สองจุดห้า
ครับ
ถ้าไอ้ที่เบรกหัวทิ่มปุ๊บเป็นเลเวลหนึ่งนะ
ครับ
นะ เอดาที่เป็นเลเวลหนึ่งเนี่ย สองจุดห้า อันนี้นั่นอันนี้เนียนกว่า สองจุดห้า
ขึ้นมาอีกใช่ไหมพี่
น่านะก็ถือว่า
จริงๆแล้วผมว่าเนี่ย ครั้งนี้มันเป็นการแก้เกมเขาป่ะฮะ ของ บี วาย ดี เนื่องจากตลาด
ทำทำรถ ใช่
ไฟฟ้า
คันนี้คือเป็นรถที่เป็นตัวถังแบบ ซีดาน C segment
ครับ
ใช่ไหมคันเล็กเครื่องพันห้า มีระบบ ไฮบริดที่สามารถชาร์จไฟได้
ไฮบริด ครับ
คันนี้คือไม่มีใครมีเลย
ครับ
อ่าถ้าแบบว่ามี
ในกลุ่มนี้
ในกลุ่มรถกลุ่มนี้ในรถกลุ่มพันห้าร้อยซีซี
ครับ
ถ้าจะมีก็ ยังไม่มีนะ มีก็จะเป็นพันห้าที่เป็นไฮบริด ใช่ไหม
ตัวนี้มันเป็น B แตะ C ใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
ด้วยฐานล้อ
wheelbase เนี่ยสองพันเจ็ดร้อยสิบสี่
ครับ
มิล ก็เท่ากับว่าสองจุดเจ็ด
ถือว่า
เมตร ถูกไหม
ยาวที่สุด
ยาวที่สุด เพราะฉะนั้นพอ wheelbase เนี่ยฐานล้อหน้าหลัง อันนี้ห้องโดยสารกว้างมาก นะครับ ห้องโดยสารกว้างเบ้อเร่อเทอเลย แล้วก็ระบบ ต่างๆเพียบจริงๆนะฮะชอบชอบการใช้งานดีไซน์สวยงามนะครับ แล้วก็การออกแบบเนี่ยเขาบอกอะไรนะ
อันนี้
Ocean Aesthetic นะนะฮะ
ครับ อา ความพลิ้วไหวของท้องทะเล ใช่ไหม
ใช่ใช่แล้วถ้าเกิดเรามองนะ ห้องโดยสารเนี่ย
ครับ
ภาพจากซ้ายมาขวามีทั้งเส้นบอกใช่ไหม
อา
ว่าเส้นที่แบบตัดขอบฟ้าทะเลกับตัดกับขอบฟ้า
ครับ
นะฮะได้เดินสีฟ้าอย่างเงี้ยเดินได้สีฟ้านะ
อา ก็ดูดีนะพี่นะ
ขอบ ขอบเงาก็อะไรนะ blue sea ใช่ไหม
ได้
อ่า ก็จะทำให้แบบให้มันแบบ soft ๆนุ่มๆ แล้วก็ภายในเป็นสีดำ
ครับ วัสดุนี่เขาก็เป็นไอ้นี่ด้วยนะ
ภายใน soft touch
ใช่ไหมครับเนี่ยทั้งคอนโซลหน้า
อ่า
แผงประต
ดีดีต้องบอกว่าดีมากๆดีมากมันน่าน่าใช้มากๆ
ู ครับ
แล้วก็วันนี้เรามาได้ทดลองขับก็คือ เนี่ยผมยังใช้ไฟฟ้าอยู่เลยนะ
ใช่ไหมครับ
ใช่ แล้วก็ไฟฟ้าก็ใส่โหมดที่เป็น
เออ
Adaptive Cruise Control นี้ด้วย โอ้ได้ดีมากๆอ่ะนั่งดีไหมล่ะอ่ะ
อืม ดีเลยใช่ไหมพี่? ดี ๆ ๆ ถ้าเกิดว่าผมนี่นั่งเบาะฝั่งผู้โดยสารนี่ถือว่าโอเคเลยนะพี่
ใช่ใช่
ฝั่งนี้ปรับ สี่ นะ
เบาะนั่งเนี่ยเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าทั้งคู่นะฮะของผู้โดยสารปรับหกผู้โดยสารปรับสี่
ครับ แต่ของพี่ปรับหก ครับ
ผู้ขับขี่ปรับได้หกทิศทาง
ครับ
นะ
อืม
แจ๋วแจ๋วก็ถือว่าดี
อันนี้ให้มาถือว่าโอเคนะพี่
ให้มาคุ้มที่เหลือตอนนี้นะณวันนี้เนี่ยเรายังไม่รู้ราคา
เออ มีอย่างเดียวเลย
จะเปิดราคาวันวันที่แปดสิงหาคม
ครับ
นะฮะถ้าเกิดว่า ได้ดูคลิปนี้
นั่นหมายความว่า
นั่นหมายความว่าราคาเนี่ยมันเออออกแล้ว แล้วราคาเนี่ยเราก็จะ
ครับ
มากสุดก็ขึ้นที่ปก นะเพราะว่าวันนี้วันที่มาทดลองขับผมยังไม่รู้ราคา
<chuckles>
แล้วก็ บอกเลยว่า คนที่อยู่ใน บี วาย ดี ยังไม่ได้ขับ
อืม
ผู้สื่อข่าวสายรถยนต์เป็นกลุ่มแรกที่ได้ขับนะ
ครับ
ที่ได้ทดลองขับรถรุ่นนี้ก่อน
อา ช่วงล่างเป็นไงพี่?
ช่วงล่างดีนะช่วงล่างข้างหน้าเป็น MacPherson strut ข้างหลังเป็น torsion beam นะครับ
อืม
ถือว่าดีถือว่าดีอยู่นะ
ครับ
ได้อยู่ได้อยู่นะครับ
ใช่
นะเก็บเสียงดี
ครับ
ภายในเก็บเสียงดีนะครับอ่านี่ดูดิมีรถตัดหน้า
โอ้โฮ
ปุ๊บโหเบรกลงมาแล้วนุ่มนะนุ่มนะเป็นไง
ใช่เบรกแบบเขาไม่ได้กดเลยทันทีครับ
อืม มาฮะมาดูกันที่ภายในครับ เป็นไงครับพี่โต้ง
ครับ ได้ลองขับแล้วครับพี่
เป็นไง
ผมว่า feeling ก็ดีนะ เขา จะเน้นไปทางความนุ่มนวลนะพี่
แต่ว่าไม่ได้แบบย้วยนะนั่งสบายนุ่มหนึบนุ่มหนึบ
ครับ ใช่
พวงมาลัยคม
ใช่
นะ
ดูจากอาการที่เวลาที่ bump คอสะพานเอย ลงหลุมเอยเนี่ย จะรู้สึกว่าเขาเน้นความนุ่มเป็นหลัก
ใช่ใช่ใช่
แล้วการเก็บเสียงในห้องโดยสารผมว่าทำได้ดีเลย
ดีมากนะครับดีมากเก็บเสียงทางสายนี่ผมเปิดพัดลมดังหน่อยอ่ะเดี๋ยวผมหลีนะ
ครับ ใช่
นะ
ผมว่าดี
เก็บเสียงผู้โดยสารดีนะฮะ
ใช่ครับ
ลำโพงนี่แปดจุดนะ
แปดจุดโอ้โหมัลติมีเดียนะ
นะครับ นะฮะ ครับ
โอ้โหหน้าจอกลางเท่าไหร่พี่
สิบสองจุดแปด นิ้ว อันนี้เป็นหน้าจอแบบมัลติมีเดีย ทุกอย่างควบคุมที่นี่ได้หมดนะฮะ
ลอยตัวนะ
ใช่ เป็นแบบลอยตัวแล้วก็ทัชสกรีนด้วยสัมผัส ส่วนหน้าจอของผู้ขับขี่ก็ แปดจุดแปด นิ้วฮะ ก็บอกมาตรวัดต่างๆนะครับรวมถึงพวงมาลัยที่เป็นแบบมัลติฟังก์ชัน
เดี๋ยวลองเข้าโค้ง ครับ ใช่ครับพี่
ใช้งานง่ายควบคุมง่ายนะครับ
พวงมาลัยนี่เป็นสามก้านท้ายตัดอยู่แล้วนะ
อือฮึ
ใช่แต่ว่าคอนโซลกลางนี่อย่างที่บอกไปครับเขารวมทุกอย่างไว้ตรงนี้หมดเลย อันนี้ดี
ระบบการขับขี่การใช้งานปุ่มนะ
ใช่ครับ
ปุ่มแบบ
ปุ่มสตาร์ท
Push Start นะ
ใช่ครับมีอยู่ตรงนี้ด้วยครับ
ปุ่มเกียร์
ปุ่มเกียร์
นะ
ปรับโหมด
R N D P อยู่ที่ตรงนี้หมดเลยนะครับ
ใช่
เบรก
โหมด
ไฟฟ้าก็อยู่ที่ตรงนี้หมดเลย
ใช่เกียร์ก็เป็นแบบ
นะ
roller นะหมุนตึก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 อันนี้ดี
ใช่ใช่
ใช่
ใช้งานง่ายนะครับแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าสมมตินั่งตรงนี้เอาไว้ตรงนี้
หมุน
ในระหว่างที่เราขับเนี่ย แล้วมีเด็กมากดมาหมุน ไม่เป็นไรนะ
ครับ
ไม่เป็นไร ถ้าถ้าระหว่างที่รถวิ่งอยู่นะ จะกด P เงี้ยก็ไม่เป็นไร รถมันก็ยังทำงานอยู่นะครับ ไม่ได้แบบ พอกด P รถจะจอดเลยไม่ใช่ เราใช้งานอยู่ไม่เป็นไรครับ
เพราะนี้มันเป็นเกียร์ไฟฟ้าอยู่แล้วเป็นระบบส่งกำลังแบบไฟฟ้าเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลอะไรมากครับ
ใช่ นะครับแล้ว อืม
เนี่ยตรงแอร์ตรงนี้จะมีทั้งแอร์ทั้งอะไรอยู่ตรงนี้หมดเลยผมชอบมากที่สำคัญมีโหมดการขับ
ก็อยู่ใกล้ๆมือเหมือนกัน
อยู่นี่ด้วย ใช่ฮะมือลูดมานี่เจอเลย
แล้วก็
ใช่
น่าใช้งานสะดวกบางอย่างเนี่ย
normal
คือเราสามารถปรับ วิทยุแอร์อะไรเงี้ยในหน้าจอได้ แต่ว่าตรงนี้ก็ได้นะครับ
ครับ
โหมดการขับขี่ก็อยู่ที่คอนแผงคอนโซลตรงกลางนี้ ออกแบบสวยงามลงตัวนะฮะ
ใช่
รวมถึงชุดแอร์แล้วก็ ที่วางแก้วแล้ว wireless charge สิบห้า
ใช่ครับ
วัตต์นะฮะ wireless charge ขนาด สิบห้า วัตต์ก็อยู่ตรงนี้เลย
ครับ
นะครับ คอนโซลกลางก็มีช่องใส่ของอย่างขนาดใหญ่ สวยงามล่ะนะ
แต่เวลา feeling เขาเนี่ยเวลาที่ขับเนี่ยผมว่ามันก็จริงอย่างที่เขาบอกกันนะว่าอารมณ์การขับมันจะคล้ายๆกับรถไฟฟ้า เพราะฉะนั้นเนี่ยคันเร่งก็เบา
ใช่ใช่ อือฮึ
การตอบสนองก็เร็วอันนี้คือแบบมันมันเถียงไม่ได้เลยนะ
อืม พอมันมีมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ย ทุกอย่างมันก็เร็วหมดนะครับ
แล้วแรงบิดที่ให้มาตั้งสามร้อยผมว่ามันตอบสนองได้ดีเลยอ่ะ
ใช่ แรงบิดดีตอบสนองการขับขี่ได้ดีนะฮะ
อันนี้น่าสนใจ เนี่ยฮะดูสาดโค้งเข้าไป
เป็นไงเลี้ยวเป็นไง เข้าโค้งเป็นไง
โอ้โห
เนียนเนิบ
เนียนไปเลย
อันนี้ไม่ได้เคลียร์นะ นี่พูดเรื่องจริง
ใช่
นี่พูดเรื่องจริงเดี๋ยวจะบอกว่า
เมื่อกี้โยนโยนเข้ามาเลยนะฟืด
เดี๋ยวจะบอกว่าโอ้ยขับแล้วก็ดีหมดเลย มีเยอะที่บอกขับแล้วก็ดีไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่
อันไหนไม่ดีก็บอกไม่ดีนะ
แล้ว ใช่แล้วตัวนี้ให้ ดิสเบรกสี่ล้อมาด้วยพี่
อ่าล้อแม็กเดิมๆสิบเจ็ดนิ้วนะครับ
ครับ
ก็ลายสวยอยู่ใครที่ชอบเดิมๆใครที่ชอบตกแต่งกันแล้วแต่ละเอาไปเปลี่ยนได้นะชอบเดิมๆก็ขับแบบนี้ก็สวยดีนะครับรถรูปทรงสวยงามนะ
ลายก็สวยใช่ครับ นี่หน้าจอตรงนี้ฮะหน้าจอข้อมูลเนี่ยหรือชุดเรือนไมล์เนี่ยแปดนิ้วใช่ไหมฮะ
อืม ใช่ แปดจุดแปด
ก็ โอเคอยู่นะผมว่านะเป็นดิจิตอลทั้งแผงเลย
ครับ
ทั้งชุดเลยทั้งเซตเลยฮะ
ส่วนอันนี้เนี่ยสามารถแบ่งนะเป็น split screen ได้นะครับคุณฟังเพลงจอหนึ่ง นะจอใหญ่เนี่ยนะฟังเพลงแบ่งเป็น partition หนึ่งฟังเพลงอีกอันหนึ่งเป็นแผนที่ก็ได้นะครับ split จอได้นะ
ครับ แต่ Apple CarPlay มันเชื่อมต่อไม่ได้
อ่าอ่าใช่เนื่องจากว่ามันสามารถต่อ Android Auto และ Apple CarPlay ได้แต่ Android Auto นี่คือไม่ต้องใช้สาย
ครับ
Apple CarPlay ต้องใช้สายเสียบนะครับเพราะเนื่องจากว่า conflict conflict ระหว่างจีนกับอเมริกา
ซอฟต์แวร์ <laughs> อเมริกา
มันต่างกันนะฮะ
น่าจะมีผลอยู่นะผมว่านะ
อันนี้ก็น่าจะมีผลอยู่นะ
ใช่
ก็ก็ไม่ได้ถ้าใครใช้ Apple ก็เสียบสายอันนิดนึงนะก็ยังควบคุมได้เหมือนกัน
ได้เลยฮะ เออ
ก็ยังดีก็ยังดีที่จะ
ดี
ที่ยังมีอยู่บ้าง
<laughs> ใช่แต่ทัศนวิสัยก็ค่อนข้างดีอยู่นะพี่นะ
นะ
แต่มุมมองมุมมองด้านหน้าเนี่ยคอนโซลด้านหน้าผมว่าเขาออกแบบมาให้มันต่ำอยู่ มันก็เลยมองได้
มี blind spot นะครับมี blind spot นะ
ใช่มอง ได้ชัด มี blind spot มาให้ด้วย
มี blind spot มีไฟขึ้นถ้ามีรถอยู่ทางด้านซ้ายหรือด้านขวาเงี้ยมีไฟขึ้น
บางคนบอกมองจาก
อีกห้าร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
ด้านข้างเอ๊ะ ทำไม
อ่าฮะ
อ่าเสา A ดูลาดเอียงจังเลยมันจะบังไหมแต่จริงๆแล้วคือถึงแม้เสา
อืม
A มันจะลาดเอียงแต่ว่าหน้าจอชุดกระจกเนี่ย มันดูกว้างเพราะว่าคอนโซลเนี่ยเขาออกแบบมาค่อนข้างต่ำมันชดเชยกันไปนะพี่นะ
ก็คือให้มันมองเห็น นะฮะก็มียังไงรถมันก็มีจุดบอดแต่เขาก็แก้จุดบอดตรงที่มีไฟ
ใช่ครับแล้ว
ที่ที่กระจกข้างนะฮะให้รู้ว่าเอ้ยตอนนี้นะ
blind spot มาให้
มีรถอยู่นะ
เลี้ยวซ้ายแล้ว
ใช
นะครับ
คุณจะถึงจุดหมาย
่
เตรียมจะเติมน้ำมันครับ เปิดฝาถังครับ
นี่ก็ อ่าเปิดฝาถังครับนี่คือรถที่เรา
เติมน้ำมันครับ
ไป
เติมน้ำมันครับ เติมน้ำมัน
เดินทางจากกรุงเทพไปอัมพวาและกลับมานะครับระยะทางประมาณสองร้อยสี่สิบกิโลเมตรนะฮะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวมาดูว่า รถเรา
แชมป์
หมายเลขสิบสองเนี่ยแชมป์เลยเหรอ
อ้าวหนึ่งตัดแรกครับโยกครับ
เราจะใช้น้ำมันกี่ลิตร เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ธรรมดา
บ้าอย่าบอกนะว่าเติมแค่นี้
ไม่ตัดแรก อันนี้ตัดแรกตัดแรก
จริงเหรอ
ตัดแรกไม่ต้องตื่นเต้น
ตอน ทั้งหมดเนี่ย
อ๋อ
ที่ดีที่สุดนะตอนนี้คือสองลิตร
ใช่ครับ อ่า
นะครับที่ดีที่สุดนะเติมน้ำมันไปสองลิตรนะครับ ทั้งหมดเนี่ยเรากรุงเทพอัมพวาแล้วก็กลับมากลับจากอัมพวามาที่กรุงเทพนะครับ
<laughs> ใช่ครับ ครับพี่
ทั้งหมดสองร้อยประมาณสองร้อยสี่สิบกว่ากิโลเมตร ตอนนี้เดี๋ยวมาดูว่ารถเราจะใช้น้ำมันกี่ลิตรนะครับดีสุดณตอนนี้คือสองลิตร
ใช่
นะฮะ
เมื่อกี้ขับมานี่ต้องบอกว่าเป็นความเร็วเดินทางเลยนะ
ฝั่งนี้เป็นฝั่งฝั่งนี้เป็นนี่ฮะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ไฟฟ้านะครับ
เมื่อกี้แอบเติมไฟมา
นี่ฮะแล้วก็เติมได้เฉพาะ เอ ซี เท่านั้นนะครับ
เอาลืมเข้าเกียร์
อ่าอ่าไป
ข้าวแล้วไปกินข้าวแล้วอย่างนี้ ไปก่อนไปก่อนเดี๋ยว
เอาละครับเติมเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
อ่า
เฮ้ย
ใช่ครับ
ลิตรครึ่ง
โอ้โห
เอาเว้ยเฮ้ย
อันนี้คือคือเยอะเหรอฮะ
สองจุดสามลิตรเว้ย
เหรอฮะ
เอาแล้วน้อยไหมพี่
นี่น้อยเหรอครับ
สู้เขาได้ไหมเนี่ย
โห
สู้เขาได้ไหมนะครับแนะนำตัวนิดนึงครับ
ผมทอฟฟี่ครับสามสี่ออโต้จากอมรินทร์ทีวีครับ
วันนี้เรามาขับ BYD
ครับ
Seal ไฟว์ก็
อ่า
DM-i
ครับพี่
ขับคนเดียวป่ะ
ผมขับคนเดียวพี่
คนเดียว ตอนวิ่งไปเนี่ยที่ใช้ไฟ อี วี ล้วน
ครับ
ถึงไหม
ถึงหมายถึงถึงร้อยยี่สิบ
ถึงอัมพวาไหม
อ๋อถึงถึงพี่ถึง
แล้วได้กี่โลฮะ
อ่า อี วี ล้วนเหรอพี่
อ่า
คือผมไปถึงนู่นน่ะมันเหลือแบตนะเหลืออยู่ประมาณสี่สี่เปอร์เซ็นต์
จากบางนาไปถึงอัมพวาแบตเหลือ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
แล้วก็วิ่งออกมา
ใช่
หลังจากนั้นมันก็ตัดเป็นน้ำมัน
ใช่ แต่ทีนี้ผมผมมันไม่ได้วิ่งประหยัดนะพี่ผมผมวิ่งแบบลองอัตราเร่ง
ใช้งานจริงๆเลยอ่ะลองอัตราเร่งด้วย
ใช่ใช่เพราะผม ใช่ใช่ก็เลยงงเหมือนกันว่าประหยัดอยู่นะ
ตอนนี้เติมน้ำมันไปกี่ลิตรครับ
สองจุดห้าสี่ลิตรครับ
สองจุดห้าสี่ ลิตร
ใช่
แล้วก็แบบมีเทคนิคการเติมนะอย่างที่เห็นนะเห็นในภาพเห็นไหมเติมเสร็จเขย่าเติมเสร็จจนขึ้นมาถึงคอ
อ่าเขย่า ใช่
แล้วเพื่อวัดว่าเราเติมไปกี่ลิตร
นั่นน่ะดิ ใช่ครับพี่ ผมผมยังงงเลยเพราะว่าใช่
ประหยัดนะ ประหยัดนะ
ผมยังคิดว่ามันต้องมีห้าหกลิตรแหละของผมอะ
สองจุดห้าสี่ ลิตรนะครับอ่าเดี๋ยวไปดูกันว่าคันอื่นๆคันที่หนึ่งก็จะเท่าไหร่นะ
ครับ ได้ครับพี่
ได้ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผมครับ
เป็นไงบ้างครับการเดินทางวันนี้ครับ
ก็เป็นการทดสอบที่ลุ้นเหมือนกันครับพี่ตรงก็คือผมก็ลองขับแบบทั้งไฟฟ้าแล้วก็ลองให้ลองแบบเครื่องมันปั่นไฟด้วยคือไม่ได้ใช้ไฟฟ้าจนหมดอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้โห ระยะทางที่ได้กับน้ำมัน ที่เสียไป
ของผมอ่ะผมใช้น้ำมันเยอะเพราะว่าใช้เครื่องปั่น
อ่า
เข้าไปน้ำมันประมาณห้าลิตร
อ่า
อ่ามันก็เลยผมอยากดูว่าถ้าแบบให้เครื่องปั่นด้วยขับด้วยเนี่ยมันจะกินอัตราสิ้นเปลืองประมาณไหน
อ่า
แต่ถ้าแบบถ้าใช้ไฟฟ้าจนหมดก่อนแล้วค่อยใช้เครื่องผมว่าน่าจะประหยัดกว่านี้
อ๋อ
ใช่ใช่
ว่าประหยัดไหม
แล้วอันนี้ โดยรวมโดยรวมถือว่าประทับใจไหม
ผมว่ามันประหยัดนะคือด้วยเหมือนเขาพยายามใช้แบตเป็นหลักเลยแล้วก็เครื่องคือใช้น้อยมากถ้าผมไม่เค้นจริงๆอ่ะเครื่องไม่ค่อยติดเลย
อือฮึ โอ้โห
ถือว่าค่อนข้างประหยัดครับ
ครับอันนี้คือจากตัวเลขที่เขาเคลมไว้ อ่าหนึ่งพันใช่ไหม
อ่าครับ
เป็นไปได้ไหมถ้าเดินทางจริงใช้งาน
เป็นไปได้ก็เนี่ยผมขับมาแล้วก็ลองให้เครื่องปั่นไปด้วยน้ำมันก็ขึ้นอยู่พันสิบสี่วิ่งหนีพันสิบสี่
นี่คือจากนู่นมานะ
ใช่วิ่งมาสองร้อยสามร้อยมั้ยน่าจะประมาณนี้
จาก อ่าราชบุรีใช่ไหมฮะโอ้โห
ครับ
โอเค
แล้วไฟฟ้าผมก็เหลือแบบสี่สิบเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยครับ ก็ถือว่ามันก็โอเคแล้วแต่การขับขี่แหละว่าเน้นแบบไหน
โอเค อืมครับ
มีคำถามอะไรครับ
ขับแล้วเป็นไงบ้างอัตราการประหยัดรอบนี้
โอ้อัตราการประหยัดก็เห็นตัวเลขแอบไปดูของกรรมการผมไปดูของทุกคนมา เหลือเชื่อมากเออโดยเฉพาะของผมเนี่ยผมผมเองก็เหลือเชื่อนะเพราะผมไม่ได้ขับแข่งประหยัดนะผมหวดยับเลยนะยับแบบ
อ่า
โคตรยับอะระยะทางเกินชาวบ้านเขาอีกความเร็วสูงสุดที่ทำได้คือหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
โอ้โห
ลากยาวแบบหนึ่งร้อยยี่สิบแบบร้อยอะไรเงี้ยแบบทำปกติเลยเหมือนมนุษย์ธรรมดาปกติทั่วไปไม่ได้มาไม่ได้มาขับแข่งประหยัดนะ
อืม
เออผมก็ขับ
แล้วตัวเลขก็ยัง
ตัวเลขออกมาแบบตกใจอะเติมไปสามลิตรในแง่ของสมรรถนะการขับขี่ต้องบอกว่าตรงจริตสำหรับคนชอบรถที่ช่วงล่างนุ่มๆบอกเลยคันนี้ช่วงล่างเซ็ตมาดีมากเซ็ตมาถูกใจ เจอหลุมเจอบ่อเจอรอยแผลต่างๆ เฮ้ยมันเก็บรายละเอียดได้ดี มันป้องกันได้มันดูดซับได้ดี ดีเกินกว่าที่เราคาดไว้ดีเกินกว่ารถที่เป็นรถไซส์เล็กแบบนี้ แต่ถ้าคนไม่ชอบช่วงล่างนุ่ม
ใช่
ก็จะเกลียดมันก็จะไม่ชอบมัน แต่ถ้าคนชอบนุ่ม
นุ่ม แต่ไม่ย้วย
แต่ไม่ย้วยอ่าต้องบอกงี้ก่อนนุ่มแต่ไม่ย้วยความเร็วสูงๆอย่างเมื่อกี้ที่ผมบอกว่าร้อยร้อยกว่าเนี่ยไปได้นะ
อืม
บางจังหวะเนี่ยไหลๆไปแบบงงขึ้นมาร้อยสามร้อยสี่โดยที่ไม่รู้ตัว
อืม
อ่ะเจอถนนเรียบๆถนนดีๆนี่ไหลขึ้นมาแบบเนียนๆได้
อ่า
ถ้าเปลี่ยนโหมดปกติขับโหมดสปอร์ตไอ้ขับโหมด normal แต่ถ้าเปลี่ยนเป็นโหมดสปอร์ตปุ๊บนะมันจะพุ่งแรงมากพุ่งแบบขับสนุกเลยเป็นรถแบบ
ใช่
ขับสนุกสนานมากๆคันหนึ่งเลยทีเดียว ถ้าเปลี่ยนเป็นโหมดสปอร์ตนะแต่ถ้าโหมดธรรมดาก็ถือว่าตอบสนองทันใจกำลังดี แต่ถ้าเข้าโหมด eco ปุ๊บมานิ่มๆเลย ค่อยๆขึ้นช้าๆสำหรับคนนั่งข้างหลังนี่สบายเลย
อ่า
ถ้าใช้โหมด eco นะ
โอเค
อืม
อ้าวเป็นไงบ้างครับคุณรอนครับ <laughs> ออโต้ไอรอนครับนี่ฮะ
เรื่องอะไรพี่เอาเรื่องอะไร
เอาอัตราการประหยัดก่อนเพราะว่านี่ขับมาจาก ราชบุรี
ก็ช่วงเช้ามีแบตอยู่ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์
ครับ
วิ่งเป็น อี วี ล้วนไป
อ่า
ผมวิ่งได้ร้อยกิโลรถก็ตัดให้เป็นไฮบริดแล้ว
ครับ อ่า
เพราะว่าพอแบตต่ำกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาให้ทำงานเป็น เอช อี วี แล้ว
เพื่อที่มันจะได้ถนอมแบตด้วยแล้วก็ชาร์จไฟกลับไปด้วย
ใช่ ก็ได้ประมาณร้อยกิโล
ครับ ครับแล้วจาก
แล้วพอวิ่งผสมกันเนี่ยกลับมาเติมน้ำมันเมื่อกี้เติมคืนไป ห้าจุดสี่ ลิตร
โอ้โห ห้าจุดสี่ ลิตรแต่หน้าปัดยังได้พันกว่าโลอยู่ไหม
ไม่ถึงแล้วพี่
ไม่ถึงเลยใช่ไหม
เหลือประมาณเก้าร้อยแล้วที่หน้าปัด
เก้าร้อยแล้วคิดว่าที่เขาเคลมมาพันกว่าโลนี่โอเคไหม
ที่จริงอ่ะรถปลั๊กอินมันน่าจะทำได้อยู่แล้วเพราะมันมีตัวมอเตอร์ไฟฟ้าตรงนี้มาช่วย
อืม อืม อืม
แล้วพอยิ่งถ้า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตัดการทำงานแบบ อี วี เพียวๆออกอีกนะมาเป็นผสมกันเนี่ยมันก็จะวิ่งกันยาว
ประหยัดขึ้นไปอีกใช่ไหม
อ่าเพราะมันก็ช่วยกันทำงานต่อ
แล้วสมรรถนะเป็นไง
ดี ดีกว่าที่คาดหวังไว้ตอนแรกพูดตามตรงเลย
ครับ
ปกติแล้วอาจจะมีอาการพูดตามตรงคือนุ่มเนาะ
อืม
แต่ว่าครั้งนี้มีความกระชับหน่อยในตัวของ Seal ไฟว์ มีการขับขี่ที่มั่นใจขึ้น
อ่า อ่า
และอัตราเร่งเขาดีด้วย
อ่า
ศูนย์ถึงร้อยเคมาประมาณ เจ็ดจุดห้า วิพี่
อ๋อ
ก็เร่งแซงทันใจใช้ได้ครับ
นี่ครับ
ค่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องสมรรถนะการขับขี่นะคะ ก็เรียกได้ว่าสำหรับรถซีดานนะ B segment ที่เขาบอกว่า ฐานล้อก็คือยาวที่สุดใน segment นี้แล้วนะคะ ก็ถือว่าสมรรถนะในการขับขี่นะ เอาเป็นช่วงช่วงล่างก่อนละกันเนาะช่วงล่างก็โอเคค่ะ ในระดับหนึ่งนะ เดี๋ยวต้องไปลุ้นราคาว่าราคาเท่านี้ได้ช่วงล่างแบบนี้มันโอเคไหมนะคะ แล้วก็ในส่วนของอ่าการบังคับพวงมาลัย handling อะไรพวกนี้ก็พวงมาลัยไว อันนี้ส่วนตัวเราชอบนะคะ เป็นคนชอบรถที่พวงมาลัยไวอยู่แล้ว เพราะรู้สึกว่ามันแบบกระฉับกระเฉง control ง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ประมาณนี้สิ่งที่ประทับใจในรถคันนี้ นั่นก็คือการขับขี่ที่แบบว่าฟังก์ชันใช้งานง่ายเนาะแล้วก็การขับขี่คล่องตัวค่ะ น้องนัทประทับใจอะไรลูก
ประทับใจในโหมดโหมดการขับขี่อะค่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นไฟฟ้าหรือว่าเป็นน้ำมันเนี่ยมันมีความ
อ่า
smooth ค่ะ ไม่ มันมันลื่นนะคะขับทำให้ให้รู้สึกว่า
อ่ามันลื่น
มันขับง่าย
อืม อันนี้ของเรานะ ถ้าเกิดตัวเองขับนะ คิดว่าทำได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะ หมายถึงว่าพันกิโล คือมันแยกแยกเป็นอย่างนี้นะคะ ขับขี่ด้วยโหมด อี วี อ่ะเขาเคลมไว้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบกิโล
ยี่สิบ
ถ้าเราขับไปหรือขับขับในระยะทางเนี้ยเราว่า ทำได้นะ แต่อันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับเทคนิคของแต่ละท่าน แล้วก็พฤติกรรมการขับขี่ของแต่ละท่านด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของน้ำมันที่เขาเคลมไว้ว่าพันกว่ากิโล เพราะว่าอย่างที่เรา setting จุดสตาร์ทไปอ่ะก็ขึ้นว่า หนึ่งพันเจ็ดสิบเอ็ด กิโล ถ้ามาเปรียบเทียบกับอัตราการสิ้นเปลือง อันนี้เราใช้ในเมืองแล้วก็เราไม่ได้เน้นแข่งประหยัดน้ำมันเนาะ แต่เราอ่ะจะทำให้คุณผู้ชมเห็นว่าการใช้งานจริงในชีวิตประจำวันอ่ะมันเหมาะไหมกับรถคันนี้ ก็พิสูจน์มาแล้วค่ะ อัตราสิ้นเปลืองก็ถือได้ว่าเขาทำมาได้ดีเนาะ
แปดลิตรแต่ว่าเพราะว่าเพราะว่าขับหลงมาค่ะจากเส้นทางหลักก็ไปอ้อมมาเลยเลยเลยทำให้เติมน้ำมันเยอะแต่จริงๆอ่ะมันก็
เพราะอะไรบอก
อยู่ในระดับดีอยู่นะคะ
คือ ถ้าถ้าเกิดจะบอกว่าในเรื่องของอ่าถ้าวัดเรื่องอัตราสิ้นเปลืองนะขาไปอะค่ะ เราใช้ อี วี อย่างเดียวอะก็คือเราใช้อยู่ที่เหลือ ห้าสิบกว่าๆฝากติดตามด้วยนะคะคาวาอี้กับ
ค่ะ แต่ที่
Enjoy by the way ค่ะ
ก็ที่ขับเนี่ยสิ่งที่ชอบเลยนะผมชอบในเรื่องของ อัตราเร่งอัตราสิ้นเปลืองแล้วก็โหมด อี วี ใช้ได้จริงแล้วไปได้ไกลนะครับใช้ชอบชอบนะ
ครับ ใช่
ของพี่โต้งชอบไหนฮะ
ถ้าถามผมก็หลักๆเลยคือเรื่องของสมรรถนะ
อือฮึ
ที่ได้จากรถคันนี้ครับ
ใช่
ผมว่าเขาตอบสนองได้ดีเกินคาด
อือฮึ
และสิ่งที่เกินคิดอีกอย่างคือเรื่องของช่วงล่าง ไม่คิดว่าเขาจะเซ็ตมาได้นุ่ม แต่ว่ายึดเกาะได้ดีขนาดนี้
นุ่มหนึบไม่ได้ย้วยไม่ย้วยนุ่มหนึบไม่ย้วยนั่งข้างหลังนี่ดีด้วยนะไม่ได้แบบว่าเอ้ยมันดูแย่ๆนะไม่ใช่
ใช่ครับ ใช่ใช่ ครับ ใช่ แต่ถ้าเกิดถามเรื่องอัตราการประหยัดผมว่า
นะฮะ
ไม่เกินจริง
ผ่าน ผ่านไม่ได้โม้ไม่ได้โม้เพราะว่าดู
<laughs> ไม่ได้ อันนี้ไม่เกินจริงเลย
ดูจากตรงนี้เนี่ยนะสองลิตรสองลิตรเศษๆมากๆก็ห้าลิตร
เลย ครับ
คิดดูห้าลิตรสองร้อยกว่าโลก็ โลหนึ่งลิตรเนี่ยมันยี่สิบกิโลกว่าๆนะแต่ถ้าสองลิตรสองร้อยกว่าโลเนี่ยมันเกือบร้อยโลลิตรซึ่ง
ครับ นี่ถือว่าประหยัดมากนะ ใช่ ใช่
เดี๋ยวมาดูกันว่าตัวเลขจริงมันจะเป็นยังไงมันดูแบบโอ้ยนะ
ใช่ครับ เอาเป็นว่าคือนี่ผมว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำคัญที่ บี วาย ดี เข้ามาเติมเต็มในตลาดนี้เลย
ใครที่หารถประหยัดน้ำมันไม่จำเป็นต้องไฟฟ้าทั้งหมดก็ได้คันนี้มีโหมดที่
ครับ ครับ
อี วี ก็ได้
ใช่
ขับแบบ อี วี เป็นไง
ใช่ครับโหใช่
ฟีลลิ่งการขับ อี วีได้นะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็
ผมว่าดีเลย ครับ
มันใช้งานได้หลากหลายมากกว่านะทั้งน้ำมันก็ได้
นะ
อี วีก็ได้ผมว่า
ครบเครื่องครับ
อ่ะ
ใช่ เดี๋ยวหลังจากนี้ก็ต้องติดตามนะ
นะ ใช่ใช่
ว่า ราคาจะเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็
ใช่ใช่
จะถูกจริตคนไทยขนาดไหน
ขอให้ราคามาไม่แพงมากนะนะฮะเอาละและนี่ก็ได้ครับจากที่ไหนฮะ
<laughs> ใช่ ฝากช่องหน่อยไหมครับพี่ ครับ ทีมอเตอร์ทริป ดอท คอม ครับอย่าลืมนะฮะครับ YouTube
ก็ฝากติดตามนะครับทีมมอเตอร์ทริปนะฮะ
ใช่ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ
ได้วันนี้ก็ทั้งหมดนี่คือ BYD Seal ไฟว์ DM-i นะครับใครที่สนใจก็ไปติดต่อได้ที่โชว์รูม บี วาย ดี ทุก ทุกที่นะ เพราะว่า
ครับผม
วันนี้ผมยังไม่มีราคาบอกแต่ว่าขอให้มีราคาสวยๆแจ่มๆมารับรองว่าขายดีแน่นอน
ได้ ได้เลยครับพี่
ไปครับพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ